อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูนะถ้าเกิดเราทำตามที่โจทย์บอกเป๊ะเลยนะบอกว่า ถ้าใช้ CV นะ ที่ T1 นะครับก็คือ293 เคลวินนะครับตามที่โจทย์บอกนะ ผลลัพธ์ จะต่างกัน แค่ไหน นะลองทำดูนะ ถูกไหมเนี่ยผมจำโจทย์ถูกใช่ไหม ว่าเขาให้ใช้อะไรนะ เขาให้ใช้ specific heat ใช่ไหมที่ room temp ใช่ไหมครับโอเค อ่ะลองดูนะ ก็ ผมไล่ความคิดนี้นะก็1นะเอามาจากตาราง โอ้ยตายตายเดี๋ยวนะลายมือแย่ จากตาราง A6 นะครับ เราได้ว่าที่เทต้าเท่ากับ T เป็นเคลวินใช่ไหม ส่วน พันนะครับก็คือ293ส่วน พัน ใช่ไหมครับแล้วก็คือ 0.923 นะ จากตาราง A6 นะที่เทต้าเท่ากับเท่านี้นะแล้วก็ ชุด ค่าคงที่ ในการ คำนวณ CP0 ที่ T ใดๆเนี่ยนะ ในการคำนวณค่า CP นะของอากาศ นะครับ คือ อะไรนะ ผมใช้อย่างนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวตอนที่คุณไปดูทีหลังนะคุณจะได้มองเห็นนะ ตัดไปเลยดีกว่า อันนี้นะ มันมีขอบอะไรนิดๆหน่อยๆช่างหัวมันนะเดี๋ยวผมเอาไปแปะนะครับ ปั๊บใส่เข้าไป นะ แล้วก็ คำนวณเลยครับ CP เป็นเท่าไหร่นะ จาก สมการCP ใช่ไหมไอ้เลขศูนย์นี่มันแทนว่าเรากำลังคำนวณค่าสำหรับก๊าซอุดมคตินะครับ ไอ้ที่ห้อยศูนย์ไว้เนี่ย เดี๋ยวขอดูหน้าตาสมการก่อนนะ C 0 C 1 C 2 C 3 โอเค อ่ะ เท่ากับ C 0ใช่ไหมบวกกับ C 1ใช่ไหมเทต้ากำลัง1นะครับบวก C 2เทต้ากำลัง2นะบวก C 3นะครับเทต้ากำลัง3นะ ดูซิได้ CP มาเท่าไหร่นะครับผมกดเลยนะ มันจะกลายเป็น
ผมได้0.2638ครับ
เฮ้ยคิดเลขเร็วจัง เท่าไหร่นะ
0.2638
ไม่น่าถูกอ่ะ ไม่น่าถูก แป๊บนึงนะขอผมกดด้วยแป๊บนึงนะ เพราะว่าเรารู้ว่า CP อากาศอ่ะมันคือ 1.004 ใช่ไหม แล้วก็หมายถึงที่อยู่ในตาราง A5 นะเดี๋ยวผมให้ดู ในตาราง A5 นี่คนลองดูตรงนี้นะ อากาศใช่ไหม ค่า CP มันคือ 1.004 ใช่ไหมครับแล้ว CV ของมันอ่ะคือ 0.717 ใช่ไหม คุณลองเอา แล้วเราก็บอกว่า CP 0น่ะมันเท่ากับ CV บวกกับ R ใช่ไหมครับคุณลองดูดิ คุณลองเอา R 0.287 นะบวกกับ 0.717 อ่ะมันได้เท่านี้ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหม ถูกไหมเพราะว่าถ้าคุณคำนวณ CP มันควรจะออกมาอะไรใกล้ๆนี้ครับมันควรจะเข้าใกล้ๆเลขนี้นะครับ ลองดูนะผมขอกดไปด้วยนะ C 0เราคือ 1.05 ใช่ไหมครับบวกกับ C 1เราคืออะไรนะ ต้องเป็นลบสิวะเนี่ยลบ 0.365 คูณกับ
0.36
เทต้าใช่ไหม293ใช่ไหม C 2เราคือ 0.85 คูณกับ เทต้ากำลังสองเนาะ เทต้ากำลังสองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ 0.39 เป็นลบเนาะ คูณอยู่กับเทต้ากำลังสามก็คือ 0.293 ยกกำลังสาม ยกกำลัง สาม นี่ ได้ไหมได้ตัวเลขอื่นไหม ผมได้เท่านี้อ่ะ 1.006217 ได้เท่ากันไหม อันนี้คือ C 0 C 1 C 2 C 3นะมันก็จะได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ จาก CP 0เท่ากับ CV 0บวก R คือสุดท้ายนะคุณก็หนีไม่พ้นต้องใช้ R เป็นค่าคงที่อ่ะนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้นก็ แล้วอุณหภูมิมันต่างกันนิดเดียวเองอ่ะระหว่าง293กับ298ที่หัวตารางของ A5 เนี่ยคุณดูดิ หัวตาราง A5 มันคือที่298เคลวินใช่ไหมล่ะ25 25 องศาเซลเซียสก็คือ298นะครับ ก็ต่างกับไอ้293ที่เรากำลังพยายามจะหาค่าละเอียดละเอียดเนี่ยแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นว่า ต้องมานั่งสมมุติว่า R คงที่อยู่ดี เนาะเพราะฉะนั้นคิดตัวนี้ละเอียดไปพอมาชนกับไอ้ตัวนี้เป็นค่าคงที่อีนี่มันก็ ไม่ได้แม่นอะไรนักหนาอยู่แล้วนะครับ CV0 ก็เลยเท่ากับ CP0 ลบ R ใช่ไหม มันก็จะเป็น อะไรนะ 1.006217 ลบด้วยจุด287นะครับก็จะเท่ากับ ลบด้วยจุด287นะครับอ๋อเป็นจุด719หน่วยก็เหมือนเดิมนะครับหน่วยมันก็จะเป็นไอเนี่ยกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ โอเคไหมซึ่ง เดี๋ยวถ้าเราเอาไป ใส่ในนี้ครับ ใส่ในนี้ นะก็คือใส่แทนตรงนี้นะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะผมก็ ขออนุญาต ก๊อปไปเลยดีกว่าขี้เกียจพิมพ์ไม่ใช่ขี้เกียจเขียนสักหน่อยก็ได้T2 ใช่ไหมเท่ากับอะไรนะ2880นะครับ หารด้วย มวลเราเท่าไหร่นะ 57.081 ใช่ไหม แล้วก็เราใช้ CP ที่เราCV ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับจุด719217นะแล้วก็บวกกับไอ้อุณหภูมิตั้งต้นของเราคือ293เคลวินใช่ไหม ดูซิออกมาเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆตรงนี้มันก็ยังเป็นการปัดเศษอยู่ดีนะไอ้ตรงนี้นะ เนี่ย เพราะจริงๆถ้าเกิดเอาแม่นๆมันก็ต้องเป็นจุด15อะไรมีอีกใช่ไหมนึกออกไหมครับ คืองานวิศวะมันก็ประมาณนี้แหละมันก็แบบปัดนู่นปัดนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนจะปัดเราต้องรู้ว่ามันเล็กน้อยแค่ไหนนะครับ 57.081 หารด้วยจุด719217นะครับ ทั้งหมดนี้นะบวกกับ293นะครับ มันก็ได้ อุ้ย มันก็ได้ 363.157 เคลวิน ซึ่งเมื่อเอาไปลบกับ273แล้วผมก็จะได้ 90.157 เซลเซียสนะครับ ซึ่งต่างกันเยอะไหมลองดูซิ 90.37 กับ 90.16 ต่างกันเยอะไหม ต่างกันเท่าไหร่นะ 90.37 ลบ 90.16 ใช่ไหม ลองดูสิได้เท่าไหร่ 90.37 ใช่ไหมลบด้วย 90.157 มันก็จะต่างกันแค่นี้ 0.2 องศานะครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะลองดูนะหารด้วย 90.37 นะครับแล้วก็คูณ 100ทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็จะได้ 0.236% โอเคไหมคือคาดเคลื่อนประมาณนี้ 0.2% ถามว่าแล้วฉันจะไปเหนื่อยทำอีสิ่งนี้ทำไม ใช่ไหมมันก็ไม่ได้คุ้มเวลากันแต่ว่าอันนี้เราพอดีเราทำกันในห้องเรียนไงเราก็ทำให้ดูว่า เฮ้ยอีกหน่อยเวลาไปทำงานนะเองก็มั่วๆไปเถอะเนี่ย293กับ298อ่ะนะนิดเดียว นะครับ ก็ไปใช้ค่าคงที่ในตาราง A5 นั่นแหละนะอุณหภูมิต่างกันนิดเดียวเอง
อาจารย์ครับตรงเซต้าแทนเป็นอะไรนะครับ
หมายถึง
ตรงสูตร
เทต้าคืออะไรใช่ไหม เทต้าคืออันนี้ครับจุด293ครับ เพราะว่านิยามตรงหัวตาราง A6 อะครับเนี่ย เทต้ามันคืออุณหภูมิในหน่วยเคลวินแล้วหารด้วยพันนะครับ โอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่เราแทนในนี้ก็คือเทต้าต้องเป็นจุด293นะครับ อ๋อแปลว่าเมื่อกี้ที่คุณทำคือคุณแทนตรงนี้เป็น293ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเค อ่ะแต่ไอเดียพอได้นะครับ ไอเดียพอได้นะก็คือมีวิธีที่แม่นยำก็คือตามนี้แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาก็ต่างกันนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นก็ ใช้วิธีประมาณก็คือฉันไปเปิดค่าคงที่ใน A5 ได้เลยนะครับ โอเคไหม แล้วก็จริงๆ A5 ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคือมันก็ใช้ได้ สำหรับกรณีที่กระบวนการเองอ่ะอุณหภูมิต่ำกว่า600 เคลวินอ่ะยังใช้ตาราง A5 ได้อยู่นะครับไม่ต้องไปนั่งคำนวณแบบนี้นะครับไม่ต้องไปนั่งคำนวณแบบ ให้แม่นเป๊ะว่าที่อุณหภูมินั้นๆมี CP CV เท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องนะครับ โอเคนะอ่ะข้อนี้ก็จะปิดไว้ประมาณนี้นะครับ